เนี่ยหาหยังเลยหาหยัง
เอามาเขา
สิมาเขา
เออ
ห่วยมาสั่งว่าเอาเอาเอา
ทำตามหน้าที่
โอ้ทำตามหน้าที่
เออ
มาเขาไปน้องมาเขา ไปนำไปเบิ่งดูโอ้ยเลยไล่ตายเนี่ยพัดลมเจ้าเนาะบึบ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 อยู่เนาะ โอ้ยมาเขาก็เป็น เลี้ยงลูกมาเขาล้างถ้วยล้างจาน เออเอานี่ มากินเบิดเฮือน
เมื่อเที่ยง
โอ้ประมาณถ้วยกว่า
เปิดกลัว
อืมข้าวเหนียวเนาะนี่เนาะ
ข้าวเหนียว
อืมไปครับ <laughs> โอ้ยพุ่นอ่ะถ้วยหม้อยังเต็มกันนี่อยู่
อันนี้เอาไว้รอบแรก
เด้
เนี่ย
เอารอบนี้ก่อน
รอบนี้ก่อน
เออเถอะ
เดี๋ยวแล้วบัดนี้
โอ้
รอบแรก หนึ่งเขาครับล้างไว้
เออรอบแรกหนึ่งเขาล้างถ้วย รอบนี้มาซะก่อน
มาก่อน
อืม เอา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 สั่น ลูกชายผมมาหาละบาทนี่มาเขาแล้วลูกชายผมมาหาเลย
มันจะดีมือ
<laughs> ลูกชายก็พอมาคือกันแท้ น้องบุญหลงว่าตีพ่อใหญ่โจตั้งให้เว้ยละตั้งไปตัวติบตัวแดนซื้ออันแท้ๆเพิ่นน่ะนะ
ชื่อแรกชื่อสกาย
สกายเออแสดงเป็นน้องสกาย เอ้ามาแต่ไสนั่นอีกผู้หนึงอัน
ตาดิตา
<laughs> ชิตา นี่บ่
ชีตา
นี่บ่ทับกันเมื่อกี้เนี่ย
สาว
เออแต่ว่า เอายุ้มกันแล้วยุ้มกันแล้ว ยุ้มกันแล้วยุ้มกันแล้ว
เอา
เออ เอาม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 า ไม่เอาไม่เอาอย่าทำพี่สิคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องเนี่ย
เป็นพี่นี่เป็นน้อง
เอ อ <laughs> ซึกสิซึกซิ่งยังก็ซึกซิ่งขาตั้งกล้อง <laughs> เอานำกลไว้ เอา <laughs> นำเอาอย่างเดียวเว้ย
เก็บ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 มามา
เออให้พ่อเก็บอืมเอาเออเอา
เก็บเก็บ
เก็บลูกเก็บ <laughs> เด็กหน่อยสามคนเป็นจังไงหนอ <laughs> คือเบิ่งยากแต่เด็กหน่อยสามคนเนี่ยว่าญาติเอียงขากล้องกันนี่
เอาร่วมเลยบ่เนี่ย
เออ <laughs> เก็บเก็บเก็บว่าสันผู้บอว่าอืม
เก็บเลยไม่ต้องเล่นเลย
เก็บไว้ออกมาพี่ลูกมา น้องสกายครับ สกาย ไปนี่มาเล่นในบ้านเราดีกว่ามามา มาเล่นในบ้านมา อืมอ่าโอ้บอกบอกเพิ่นสิไปปล่อยเพิ่น
ไปเด้อ
เออปล่อยเพิ่นซะ นั่นคือกันครับลูกครับพ่อเอาขึ้นนั่งกันลูกนี่พออุ้มขึ้นนั่งพ่อสิไปล้างถ้วย <laughs> ได้เวลาล้างถ้วยแล้ว <laughs> โอ้ยมามามาสกายเออพ่นไปน้องมาดูวิธีล้างถ้วยเพิ่นเฮ็ดแนวใดเก้าอี้มา เก้าอี้ส่วนตัวบ่อาจารย์เนี่ย
แม่งครับ
โอ้ สิล้างถ้วยแล้วบัด
หัวเชื่อ
หัวเชื่ออันแนวล้างถ้วย
หัวเชื่อ
เออ
หัวเชื่อทำความสะอาด
โอ้ หัวเชื่อทำความสะอาด
แม่น
อืม นี่คือวิธีการล้างถ้วยเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว้นเขาให้อยู่บ้านอยู่ซองเอาลูกเอาเต้าล้างถ้วยตัว ขวดล้างขวดนมสั่นมาเขาหนึ่งเขาสั่นตัวเนาะ โอ้ชีวิตประจำวันเจ้าคือแน่นอนเด้อ
เป่าไฟ
หนึ่งเขาเป่าไฟเป็นหยังคือต้องเป่า
มันควัน
โอ้มันควันแสบตา
แสบตา
โอ้เฮ็ดดีแต่ละมึงตีละพี่น้องโอ้ยมือหน่อยๆจัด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 เลย ว่าเจ้าขึ้นไปหารับจ้างล้างถ้วยน้ำภัตตาคารนะอาจารย์
นะ
เอ้าไปรับจ้างล้างถ้วยน้ำภัตตาคารดีเด้เงินดี
สามมือแล้วล่ะ
เป็นจังไง
มือข่อยเปื่อยเบิดเลย
<laughs> ไปไปล้างอยู่กันก็บ่แห้งล่ะ
แม่น
เออเอาเอาเอาสันเอา นี่แหละครับพี่น้องเออชีวิตประจำวันของอาวสูงเป็นตาสั่งเพิ่น นะครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ล้างถ้วยล้างจานเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่าน นะครับเอาลูกเอาเต้า นึ่งข้าวเป่าไฟยุ่งศิลาเพิ่นนะครับ เออนี่คือชีวิตประจำวันนะครับโอ้ล้างแล้วก็ไปนี่นะหมูวันนี้ เออ เนี่ย
มือนี้
เออประมาณนี้
ประมาณนี้ก็
แต่ละมื้อเออแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะ
นี่เด้
เอาสู่ชีวิตต่อไปเฮ้าเจ้าน้อยก็ได้เปิดวงแล้วล่ะ <laughs> เจ้าน้อยก็ได้เปิดวงแล้วล่ะ
เดี๋ยวว่าให้จะให้ไปล้างอยู่พุ่นเด้อ
บ่ละ บ่เจ้าเจ้าน้อยก็ได้เปิดวงแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮือนละบัดนี้สิได้ไปล่ำ
กันให้ไปล้างกันให้ไปล้างอยู่พุ่นนี่สามมือแล้วเนี่ยมือข่อยมือข่อยเปื่อยเด้เนี่ย
<laughs> เอาไปพูดกันเป็นไปพูดกันเป็นศิลปินเนาะลูกเนาะ อ่า
มาพี่เด้
มาพี่ครับมีมากนั่นเฮียไปแล้ว โอ้ลงลงลงโอ้ยเฮียไปแล้วบักล่องกองข่อย อันนี้ยินแต่เสียงเออเออว่าซั่นว่ากินได้อยู่บ่นี่กินไหมกินได้ปะครับ
บ่ได้
โอ้เป็นไข่บ่ได้ลืม ว่าเสียเอามาให้แล้วเอาไปให้แม่ใหญ่แล้วล่ะ เอา โอเค ขออนุญาตบาดข้ามคลิปนี้กะเอาซ้ำนี่ก่อนละเฮ้าล้างถ้วยตัวเจ้า
พ่อหวานหวาน
พอหวานหวานหอมหอมๆเนาะ เอามาเยี่ยมมายามกันคือเก่าคือเดิมเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อเฮือก็ได้เข้าสำนักงาน
ทำงาน
จะน้อยเปิดวงก็สิบ่ได้ล้างถ้วยแล้วล่ะพี่น้อง
กลับมาคือเอาแต่ตัว
<laughs> ตี อ้าวโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยคือสวัสดีงามแท้โอ้ยน้องสกายเอ้ย หงน้อยได้สิตำสู้กินนั่น
เอามักด้วยเดี๋ยวก็ตำด้วยนั่นแหละเนาะ
เอาคือว่ามีหงเฮิมซะดิ
เอาเฮิมมากัน
<laughs> เอาน้อยได้ก็ได้สั่น
น้อยเดี๋ยวกันได้
มาพี่น้อง
น้อยนี่ก็เฮิมเนี่ย
สิโอ้ยมันสูงแล้วตัวนั้น <laughs> มาพี่น้องว่าว่าบ้านเอาสูงเป็นตาสร้างอีกมื้อนี้เพิ่นว่าสิมาตำบักฮุงเฮิมสู่กินว่าซั่นเจ้ามาแต่หน้าติพ่อ
โอ้เพิ่นมาผู้เฒ่ามาตนา
ตัวบักฮุงอยู่แล้วมันหน่วยใหญ่แต่นั่นน่ะหน่วยนั่นจังสิแซ่บ เออเอาบ่น่าได้ว่าดังก้องๆเลยพ่อปานบักโม่ <laughs> ข่อยก็จักสิซื้อหยังนี่ล่ะซื้อแนวมาฝากมาตอนนี้ล่ะบัก อิหยังแหน่บ่นี่เอาเนี่ยมากินข้าวกินน้ำน้ำกันของสมของหวาน โอ้แม่หยังนี่หอยจะตับซาบอยู่ในจาน
น้อย
ปื๊ด
ไม่อัดไม่ถุง
ติเล่าไว้ขายเลยว่าหยังนี่
ไม่ขาย
เอาไว้ขายติ
คู่ละสี่สิบบาท
คู่ละ
สี่สิบ
โอ้นี่เป็นคู่นึงเนี่ย
คู่หนึ่ง
โอ้เบางานทำสูงละเศร้าเนาะ
แม่นครับ
โอ้คู่ละสี่สิบบาท เจ้าเฮ็ดเองบ่หรือผู้ใดเฮ็ด
ผู้เฒ่าเฮ็ดผู้เฒ่าเฮ็ดไม่เฒ่าไม่เฒ่า
โอ้แม่เฒ่าเฮ็ด คู่ละสี่สิบบาท
นี่
เออ อีหยังอะไรอยู่ในหันว่าอย่าไปหาเปิดเลย ว้ายบ่บ่บ่ อีหยังเลยอีหยัง
โอ้มาเบิ่งเนี่ย
อีหยังล่ะ ว้ายว้าย
เฮ้ย
ว้าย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 อีหยังนะนี่
ไอ้เรื่องว่าน้อไหมเว้ย
โอ้ยคือส่งตื่นส่งย่านแต่น้องใหม่ปาดน้องใหม่กับคนซ้ำกันเลย
นั่นเด้ เนี่ย
ปาดเอามาแต่หน้าติพ่อ
มัตนา
เออน้องใหม่กับคนซ้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะมีแต่นอยใหญ่ๆอ่ะ
บ่มีแต่บ่มีแต่หัวเชื่อมัน
เออ อีหยังวะเจ้า
อย่านั่ง
โอ้ยอย่านั่งบ่เอาบ่แกงบ่กินเอาไว้ผู้เฒ่าตำบักหุ่งหมุนไป
ไปครับตำครับ
มาพี่น้องคลิปนี้สิพามาเบิ่งอ่าวสูงเป็นตาสร้างเพิ่นสิตำบักหุ่งสู่กิน
ผมตำเพื่อเปลี่ยนเลย
แม่ คือเจ้าเอิ้นมาสิตำสู่กินเจ้าของว่า
เจ้าตัวตำไหม
เอ้าสรุปแล้วข่อยตำหรือเจ้าตำเนี่ย
เจ้าตำ
เจ้าฝัน เออ <laughs> เอา มามาเดี๋ยวสิตำเครื่องไว้ท่าซะนะ
แบบนี้ครับพี่
มันบ่แม่นอันนี้มันหน่อยโพดมันคือคนนี่เอา <laughs> เนี่ยเอาหน่อยเนี่ยเอามีดมาสั่น มีดมาฝาน เออโอ้ยขัวเพิ่น มา กินข้าวบ้านเอาสูงเป็นตาสั่งพี่น้องมื้ออื่นก็สิได้เข้าสำนักงานบ่แม่นติมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อ
เอาเพื่อน
เช้าหา
เข้าหา
เช้าหาเช้าหก
ผมต้องไปเอา ผักก่อน
เพิ่นคือนัดเช้าหก
ผมจะกลับไปบ้านไหม
โอ้เข้าไปก่อนรถเออดีกันล่ะเข้าไปอยู่นำกัน รถค่าอยู่หั่นพอยังอุดถอยรถลงไปสิไปตั้งเวทีรถค่า
รถยังอีก
รถหกล้อแล้วล่ะรถเวทีแล้วล่ะ
ก็บอกไปโคไปเอาขึ้นรถ
เขาพากันขนลงอยู่หั่นขอยก็เลยมาหาเจ้าเห็นเจ้าว่าสิมาตำบักหุ่ง
เอาคือว่าจะสมัครคนไว้นั่นมัน
ว้ายสมัครเฮ็ดหยังคนว้ายเนี่ยมันเมื่อย <laughs> มามาฝานสั่น สิตำให้ดอกแล้วหาเครื่องให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมคันว่าตำบ่เป็นโอ้ยขอแล้วว่าสิตำให้พี่น้องเบิ่งซะดอกเจาะเจาะจักบาทตำให้เบิ่งแหน่เด้อ ตำให้เบิ่งแหน่จักหน่อยก็ได้ดอก
เออตำ
เออ
อีหยังดูดิ
ตำบักพริกตำหยังนี่ล่ะ คือโฮมบ่โฮมบัดนี่
เอาไปเด้อบ่ผม
อีหยังสั่น
ถังถุงขยะเว้ยถุงดำ
<laughs> ถุงดำจังได๋ว่ามันโฮมบ่โฮม
มัน
โอ้มันใหญ่เออมันใหญ่กว่าคน
เงามันไงก็เลยมาห่อไว้จังทีมันยังบ่เปื้อน้เจ้าของ
โอ สิยำบักหุ่ง
ที่ผ่านหมู
เออเอาซั่นเอาเอาฝานฝานซั่น สรุปแล้วเจ้าสิตำเลยคอยตำ
เจ้าตำ
ให้คอยตำ
อืม
โอ้เอาเอาฝานซั่นโอ้ยถุงก็ดี
เดี๋ยว
ถุงก็บ่เอาคือฝานจังซั่น คือฝานแนวนั้น
เอาไปทางนี้เตี๋ย
โอ้ยเนาะ ว่ามันฝานอีสายว่าแม่นตัวนี้ โอ้ฝานเป็นอยู่ตัวนี้เนาะโอ้นี่น้อยนี่ก็ฝานเป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> งงจังได๋มันหน่วยยาว
ฝานพ่อฝานแม่ฮักคนนี้อีก
ฮะ
ฝานพ่อฝานแม่ฮักคนนี้อีก
ฝานยังฝานบ่ฝานแม่โอ้ฝาน
ฝานเงิน
ฝานเงินฝานคำโอ้ยคนละฝาน เอาพุ่นน่ะ เดี๋ยวก็สิตำให้ นะย่ำมาซะเนาโอ้ยว่ามันโฮมบ่โฮมเว้ยเนี่ยมาไกลๆว่ามันโฮมบ่โฮมซั่นติ